สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้อยู่ในด่านน้ำแข็งนะครับ ที่ wave ที่ 20 ครับ คืออยากจะให้ท่านผู้ชมช่วยคิดหน่อยว่า เราจะใช้ทีมไหนผ่านไอ้เจ้าด่านน้ำแข็งนี้ดีครับ คือคิดไม่ออกจริงๆนะครับ ทีมที่ผมใช้ตอนเนี้ยหลักๆเลยคือ 2 ตัวหน้าเนี่ยเพิ่ม speed ก็เพื่อให้สามารถ stun ศัตรูอยู่ข้างหน้าให้ได้นะครับ แล้วก็แถวหลังนะครับ ก็จะมีเฟลิน่ากับเทวดาโจมตีใช่ไหมไว้ทำ damage นะครับ ส่วนตรงกลางนี่ก็จะเป็นสลามเอาไว้ stun ศัตรูนั่นเองนะครับ ส่วนในเจ้าตัวไอ้ตัวนี้ คือความสามารถของมันอะดูนะครับ ข้างล่างนะ Special Power มันสามารถลด HP ศัตรูได้ถึง 90% คือทีแรกอะผมเอาเจ้ามังกรมายืน แต่ทีเนี้ยมังกรพลังโจมตีมันน้อย มันสู้ไม่ไหวนะครับ ก็เลยลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดู ก็ดีนะ ก็ได้ผลครับ แต่ว่ามันโจมตีช้า ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ อ่ะ แล้วก็ดูทีมครับ ตอนนี้ทุกตัวนะครับ max level หมดเลยนะครับ ทุกตัว max level ครับ ยกเว้นไอ้เจ้าลาครับ ไม่รู้จะเอาไปทำไม จริงเพิ่มไปมันก็น่าจะดีขึ้นแหละ แต่ว่าเอาหลักๆแค่นี้ก่อนแล้วกัน max max เลยนะเนี่ย level max ทุกตัวเลยนะครับ ก็ตอนนี้ wave ที่ 21 ละ คือปัญหาก็คือว่าพลังชีวิตของศัตรูมันเยอะนะเดี๋ยวลด speed ลงสักหน่อยแล้วกันอ่ะลองสังเกตดูว่า 2 ตัวหน้าของผมนะครับ max level แล้วนะอย่างที่เห็นนะ level max ละไม่สามารถฆ่าศัตรูได้ในทีเดียวดูดิ เห็นไหมเนี่ยแต่มันความสามารถมันคือการยื้อศัตรูเรียกว่าอะไรอะช็อตศัตรูให้อยู่ที่กับที่เออช็อตศัตรูอยู่กับที่เห็นไหมดูเทวดาดิโอ้โจมตีเห็นไหมคือจะเอาเสา power ไปตั้งข้างหน้า มันก็กลายเป็นโจมตีช้าไป มันก็ไม่ใช่เนี่ยคือหลักการผมเหมือนเดิมคือให้สองตัวหน้าเนี่ย stun ศัตรูไว้ข้างหน้านะครับช็อตศัตรูไว้ แล้วก็ให้เฟลีน่าข้างหลังตบหัวเดียวให้เกลี้ยงเลย เป็นแบบนั้นนะครับทีขออีกทีขออีกทีเฟลีน่าฟันโพะหายหมดทำไม่ทันมั้งน่าจะตายหมดกันละอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งด้วยพลังชีวิตที่เยอะนะพลังชีวิตเยอะนะ เป็นปัญหาหนึ่งละว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีวะทำให้เราผ่านได้ เป็นหนึ่งปัญหาแล้วนะ แต่ปัญหาที่สองเนี่ย มันอยู่ที่ wave ที่ 24 เดี๋ยวเราดู wave ที่ 24 นะครับ คือ พลังชีวิตเยอะไม่กลัว กลัวอมตะ คือพอมันอมตะมาปุ๊บเนี่ย ก็โจมตีไม่เข้าอ่ะ ก็เลย ทำยังไงดีเนาะเห็นไหมครับดูสองตัวหน้าจะพยายามจะยื้อไว้นะพยายามช็อตไว้ คือจริงๆเมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่เกมมันจะอัปเดตอะ ตอนช็อตอะมันก็จะช็อตอยู่นิ่งๆจริงๆเลยมันจะไม่ขยับ แต่เกมอัปเดตมาใหม่มันบอกว่า มันจะมีจังหวะอยู่แบบนิดนึงก่อนจะช็อตก่อนจะ stun ก่อนจะแช่แข็งเนี่ยมันจังหวะนิดนึงอะ ทำให้ระบบเกม เพี้ยนไปหมดเลย นะครับจากที่มันง่ายๆเนี่ยกลายเป็นยาก สังเกตดูว่ามันช็อตไม่ค่อยอยู่นะ ไม่รู้ทำไมมันแบบมันบอกนิดนึงเสี้ยววินาทีอ่ะ มันเลยช็อตไม่ค่อยอยู่ ก็เลยเป็นปัญหาอยู่เนี่ย มาละมาถูมาละ ผมมองไม่ออกนะว่ามันแบบกึกนึงแบบไม่ช็อตกึกนึงไม่หยุดนิ่งยังไงนะแต่ว่ารู้อยู่อย่างเดียวคือว่ามันไม่หยุดนิ่งเหมือน เมื่อก่อนก่อนที่มันจะอัปเดตครับ เนี่ยอัปเดตเสร็จปุ๊บทุกอย่างก็ยากขึ้น ผมว่านะ เป็นไปได้อาจจะต้อง เดี๋ยวให้ดูนะ หินสองก้อนหน้าของผมนี่นะ เดี๋ยวมันจะแตกหมดนะครับ ผมว่าเป็นไปได้อาจจะต้อง ซื้อหินใหม่นะครับหรือว่าหินแตกหมดแล้วใช่ไหมปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้ แล้วเราก็มา re แบบ resummon all rock นะครับ on the map ตัวนี้คือเหมือนกับว่าหินแตกใช่ไหมเรารีใหม่อีกรอบนึงให้หินมันเต็มเหมือนเดิม ผมว่าอาจจะช่วยได้เยอะน่าจะมีส่วน นะผมว่านะ แต่ก็ ยังคิดไม่ออกครับไอ้ตัวอมตะจะทำยังไงดีนะครับ เพราะว่าตัวอมตะมันจะต้องใช้ตัวสายฟ้าจัดการไง มันมีอมตะสองแบบนะอมตะแบบโจมตีไม่เข้าเลยกับอมตะแบบที่ต้องใช้สายฟ้าโจมตี ซึ่งจริงๆแล้วมันมีตัว อนูบิสใช่ไหมที่คุ้นๆอยู่นะบอกว่าทำให้สามารถโจมตีเข้าทุกตัวเลย คือตอนเนี้ยไอ้เจ้าเฟลีน่ากับเจ้าตัวเทวดาเนี่ยมาโจมตีตัวน้ำแข็งไม่เข้านะครับน้ำแข็งไอ้น้ำแข็งที่ต้องใช้สายฟ้าโจมตีอ่ะนะ ถ้าเกิดมีตัวอนูบิส น่าจะดีขึ้นหรือเปล่าเราไม่แน่ใจว่าพลังโจมตีจะลดลงไง เราจะไม่มีเสา power อยู่ไง อ่ะมาดูกัน อ่ะ wave 24ละ ผมอะเต็มที่ได้ wave 24ไปไม่ไกลกว่านี้ละ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดูพลังชีวิตนะครับพลังชีวิตมหาศาลมากมากจริงๆ มันมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมทำเมื่อก่อนนั้นคือสามารถผ่านได้นะ แต่ว่าตอนนี้ผ่านไม่ได้ เนื่องจากว่ามีพลังชีวิตเยอะขึ้นแล้วก็เนี่ยอมตะสังเกตดูเห็นไหมมันจะขึ้นตัวเนี้ยไอเอ็มมิดเนี่ย คือตรงเนี้ยมันต้องใช้ตัวสายฟ้าโจมตีแต่ผมไม่มี เรียบร้อยแพ้ เห็นไหม เนี่ยมันเป็นท่าพิเศษแล้วดูข้างบนไอ้พวกนี้อมตะเนี่ยนะไอ้พวกนี้อมตะ โจมตีไม่เข้าเลยไม่ว่าจะใช้ธรรมดาหรือใช้สายฟ้าโจมตีไม่เข้าเลยนะครับ ก็เลย ใครมีแนวคิดอะไรไหมครับว่าจะทำยังไงถึงจะผ่านดีนะ ใครพอจะมีแนวคิดอะไรไหมว่าจะใช้ จัดทีมยังไงให้เราผ่านดี คือตัวนึงที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวราครับรานี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ไอ้ตัวเทวดานี้กับโพนี่นี่คิดว่าน่าจะขาดไม่ได้นะครับ สองตัวนี้แต่ตัวอื่นอ่ะ ผมยังไม่แน่ใจว่ายังขาดได้ไหมแล้วก็ใช้ ตัวอะไรแทนได้ เนี่ยอ่ะ ใครมีแนวคิดอะไรช่วย แนะนำกันสักหน่อยครับได้ไหมครับเนาะ <laughs> ก็พาไปอันคลิปนี้ก็ มาขอคำแนะนำจากท่านผู้ชมนะครับแล้วก็พามาดูความโหดร้ายของพลังชีวิตอันมหาศาลเหลือเกินนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนกัน ยากเหลือเกินนะครับ จริงๆถ้ามันไม่เปลี่ยนระบบที่ว่า ถ้าช็อตแล้วขยับแป๊บนึงได้เนี่ย ผมว่าอาจจะมีโอกาสผ่าน แต่ตั้งแต่มันเปลี่ยนมาช็อตนะขยับได้นิดนึงก่อนที่จะช็อตก่อนที่จะ stun ก่อนที่จะแข็งเนี่ย อะไรอะไรก็ยากไปหมดเลยนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าจะได้คำแนะนำจากท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ท่านผู้ชมอาจจะบอกโอ้พี่เล่นเก่งขนาดนี้มีตัวขนาดนี้ไม่ผ่านเราจะให้ผมแนะนำอะไร ก็ไม่แน่นะครับคำแนะนำบางคนอาจจะแบบ อาจจะมีไอเดียดีๆก็ได้ใช่ไหมล่ะซึ่งผมอาจจะคิดไม่ออกไงทีมผมคิดแบบแนวเนี้ยสไตล์นี้ไง จะมีสไตล์ใหม่ออกมาก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ เอาละครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ありがとう、ありがとう、そう伝えています。